สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
พี่เอกับพี่หลาม
ครับ
นะครับ จากล้ำหน้าโชว์ขับรถดีๆ เอลิสเนตโอ้โห
เอเลเน็ต tag team
ทำไมเราต้องมีช่องเยอะขนาดนี้
อย่าอย่าเล่าเลยพี่อย่ายาว
<laughs> พาเดินชมมอเตอร์โชว์นะครับ
เขาไม่เห็น
เราอยู่ที่บูธของ
ครับ
เอ็ม จี
ครับ
ตอนนี้เนี่ย เอ็ม จี เนี่ยจัดงานแถลงข่าว
ครับ
แล้วก็มีการเปิดราคารถรุ่นใหม่ ทั้งรถรุ่นที่มีเวอร์ชั่นใหม่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เปิดตัวแบบหลายรุ่นมาก
ใช่ครับ
ตอนนี้นักข่าวทั่วฟ้าเมืองไทยกำลังรุมอยู่ที่บูธ เอ็ม
ครับ
จี เรามาที่มุมนี้ก่อนเลย
คือที่จะพูดนี่คือแย่งเขาไม่ได้
เราสู้เขาไม่ได้เรามามุมนี้ก่อนนะฮะ
<laughs>
มุมนี้ก็มีของใหม่อยู่เช่นกันนะฮะ
ครับ
คุณผู้ชมคุ้นๆไหมครับ หน้ารถคันนี้
คุณรู้ไหม
นี่คือ เอ็ม จี ห้า
New เอ็ม จี ห้า Pro
ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่
Pro Pro
มีคำว่า Pro ต่อท้าย
Pro
เอ็ม จี ห้า Pro นี่เป็นไง
ครับ
รูปโฉมปรับปรุงเล็กน้อยไฟหน้าจากเดิม จากเดิมเป็นทรงไฟหน้าแบบใหญ่ๆ
คือคือ คือจะบอกว่าด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมด
เปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งเซ็ต
เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเป็นหน้าเทรนด์ดีไซน์ใหม่เพราะว่า
ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม
ถ้าดูให้ดีครับดูต้องขออนุญาตแบบปรับระดับนึงจะเห็นว่าปกติอะไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้ายาวลากมา
เป็นไงครับ ไฟหน้าใหญ่ๆโหนกๆอ่า
ลากมาลากมาลากมา แต่ตอนนี้เขาแยกชุดนะพี่
ฮะ
นี่คือ daytime running light
น่า
ไฟหน้าอยู่ข้างล่างครับ
ไฟหน้าอยู่ข้างล่างเหรออ่านี่ไง
ไฟหน้าอยู่ข้างล่างครับชุดล่างครับ ชุดล่างไฟหน้าครับ
โอ้โห
เนี่ยแล้วตัวกันชนหน้าดีไซน์ใหม่กระจังหน้าใหม่ที่เป็นเป็นเป็นโครมแบบรมดำอ่ะ
ฮะ นี่แล้วตรงนี้แบบเป็นโครเมียมเลยนะคุณผู้ชม
นะครับดูครับ ครับ
สวยมาก
เป็นโครเมียมแต่ดูที่มันจะมันจะออกสีเข้มๆนิดนึงพี่โทษรมดำครับ
อ่าโครเมียมดำอ่ะคือเป็นเงา เงาสะท้อนก็จะเป็นสีเข้มๆ
ใช่ครับ ครับ แล้วมีกล้องหน้า
ดูสวยงามกว่าเดิมเยอะมากสำหรับเอ็มจีห้า Pro
เขาเรียกว่าหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่เฉียวสวยกว่าเฉียวกว่าเดิม
ใช่ ครับผม สีใหม่ด้วย
นะฮะ
สีนี้
สีใหม่อันนี้คือสี
ไม่คุ้นเลย
สี เขาบอกเป็นสีเขียวที่เทรนกำลังมาเพราะอะไรหลายคนต้องเท้าความหมดครับพี่
ฮะ
ทำไมถึงมีสีนี้ป่ะปีนี้
ทำไมฮะ
เพราะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะพาไปดูอีกหนึ่งคัน ซึ่งมีสีเดียวด้วย
อ๋อ X Power
จำหน่ายสีเดียวเลยครับเป็นสีคอนเซปต์ก็คือเขียวเหมือนกันเขาบอกว่านี่คือเทรนด์เทรนด์ของปีนี้กำลังมาแรง
นี่ไง ที่กำลังฮิตกันเลย
ใช่ครับผู้บริหารก็บอกว่าเนี่ยเทรนด์ปีนี้นะแล้วต้องว่าที่เรื่องของเขียวจริงๆมีหลายสีนะ
นะครับ ครับ
ฝั่งนู้นจะมีคันสีขาวเนี่ยรุ่นเดียวกันนะ
ครับ
แต่อันนี้เอาความดูเขียวเพราะสีใหม่
อ่า แต่เราพูดถึง
นะครับ
เอ็ม จี ห้า กันก่อน
ครับ
เอ็ม จี ห้า Pro ในเวอร์ชัน Pro ตัวนี้นะครับ
ครับ
มาพร้อมกับราคาใหม่เลย
ครับ
เขาจะมี สอง รุ่นก็คือรุ่น D กับรุ่น X รุ่น
ใช่ครับ
D เนี่ย
หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อ่า หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
ในรุ่น D ครับ
รุ่น D แล้วก็รุ่น X
และรุ่น X ขยับมาอีกนิดนึง
ครับ
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
นี่คือในรุ่นของ New เอ็ม จี ห้า Pro ใหม่
ครับผม
และยังมีหนึ่งรุ่นนะพี่ต้องบอกเมื่อกี้ไปสองรุ่นแล้วใน
ครับ
เอ็ม จี New เอ็ม จี ห้า Pro
ครับ
แต่ต้องบอกมีอีกหนึ่งรุ่นที่บอกว่า
เป็น เอ็ม จี ห้ารุ่น
เป็นรุ่นพิเศษ
ฉลองครบรอบ
สิบ ปี
สิบ ปี
สิบ ที เอส Anniversary นะฮะ
นี่นะครับ
ซึ่งมาพร้อมกับราคาค่าตัว ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
นี่นะครับ
นะในรุ่นนี้ต้องบอกว่าเบากว่าแต่เป็นรุ่นพิเศษ
ย่อมเยา สบายสบาย
แต่แต่แต่จะเป็นหน้าเก่า
อ่านะฮะ
นะฮะ จะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โปรตัวนี้
ใช่แล้วครับกับเครื่องยนต์
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าของเขา
แรงม้า
หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ถูกต้องครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติซี
ขับสบายๆ
วี ที
อ่า
นะนุ่มนวล
ขับ สบายๆ นะฮะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในรุ่นนี้เนี่ย
ครับ
นอกจากหน้าตาที่สวยเฉียวเนี่ยลองดูด้านข้างด้านข้าง
เป็นไงครับ นี่มาดูล้อครับ ดูลายล้อใหม่
ลายล้อใหม่ครับ
ของตัว เอ็มจีห้า Pro
สิบเจ็ดนิ้วครับมาพร้อมยางสองหนึ่ง ห้าห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ก็เรียกว่าสปอร์ตขึ้นเฉี่ยวขึ้น
ลายกำลังเป็นที่นิยมของยุคนี้เลยนะ เป็นแบบมีเฉียงเฉียงออกมา
นะฮะ ดำด้านดำด้านดำด้านลายกล้านลายก้านพายุ
อ่า สวยงาม
แล้วก็
อุ้ย <laughs> ผมไปเหยียบอะไรแตก เหยียบอะไรของเขาแตก
เดี๋ยวเขาจับตัวนะ
ฮะ
ฮะลายก้านเบรกเขาให้ดูดูสีรถตัดกับสีเบรก
นี่ ตัดคาลิเปอร์เบรกแดง
เบรกแดง เขาเรียกว่าเบรกแดงครับ
ครับผมอุ้ยเอาอีกแล้ว
ไล่มาจนถึงเอาอีกแล้วใจเย็นครับพี่
<laughs> ทำไมอ่ะ
พี่พี่ไปแกล้งอะไรเขาบูธเขา
เหยียบอะไรก็แตกไปหมด
เห็นไหมผมเนี่ยยืนข้างๆเหตุผลที่ผมไม่ขึ้นไปเนี่ยผมเพื่อ safe ฮะด้านหลังเองจริงก็บอกว่าดิสเบรกสี่ล้อด้านหลังเองคาลิเปอร์เบรกรุ่นนี้ก็เป็นสีแดงนะเน้นที่ความสปอร์ตทั้งหมด
ฮะ ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ แล้วใครขับตามท้ายคุณจะรู้เลยว่านี่คือ
ครับพี่
เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่ เพราะว่าจะมีสัญลักษณ์ emblem ที่เป็นรุ่นโปรอยู่ตรงนี้เลย
โปร แล้วสังเกตนะมีลายเหมือนธง
นะ
ลายธงลายธง
นี่สวยงามเลยนะครับ
นะ ต้องบอกครับและดูครับด้านท้ายเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าในตัวโลโก้จะเป็นสีดำ
สีดำ
นะดำเงา
นะ emblem รุ่นชื่อรุ่นก็สีดำ
เนี่ย เอ็ม จีห้า
แล้วมี ducktail
ซึ่ง ducktail ก็สีดำมันทำให้ดูตัดกันดีที่บอกเทรนด์สีนี้พี่สีเขียวเนี่ยพอมันตัดด้วยดำเนี่ยดูนะ
เขียวดำ มันเข้ม
อ่ามันดุมันดุเข้มดี
สวยงามเลยทีเดียวนะครับ
นะ แล้วดูครับในด้านล่างกันชนด้านล่างเนี่ยเป็น diffuser ในตัวนะครับแล้วก็มีซ่อนปลายท่อไอเสีย
อ่า ครับผม
แต่บอกไม่ใช่ปลายแท้นะเป็นเป็นทรง
ฮะ ทรงของตกแต่งของตกแต่ง
ทรง ทรงตกแต่งนะตรงนี้ให้มาจากโรงงานอันนี้คือไม่ได้ใส่ชุดแต่งนะนี่คือเวอร์ชันนี้จำหน่ายอย่างนี้เลย
คือตัวโปรเนี่ยเหมือนใส่ชุดแต่งมาให้แล้ว
ถูกครับ
อ่า นะฮะ
หน้าใหม่ได้ชุดแต่งด้วย
ราคาก็เลยแตกต่างเล็กน้อยคือเรียกว่าอัพราคามาเรียบร้อยแต่คุณขับไปทรงนี้เลย
ครับ หน้าใหม่อ่ะหน้าใหม่หน้าใหม่
อ่าหน้าใหม่ไฟใหม่
อ่าฮะ
สวยนะฮะของตกแต่งใหม่
ครับ นะ
รอบคัน
นี่ก็บอกว่าได้ใน option ของแต่งรอบคัน
นะฮะ อ่าเดินเดินขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็แตกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบผมอีก
ผมผมพยายามไม่เดินลงไฟพี่ <laughs> และภายในครับลองดูภายในนิดหนึ่ง
ครับ ไปครับ
นะครับลองเปิดภายในดูครับ
ครับผม
ภายในก็ต้องบอกว่า cockpit เนี่ยเขาเป็น cockpit ที่แบบว่าหันเข้าหาตัวผู้ขับ
นี่
ซึ่งทำให้มันมีความรู้สึกสปอร์ต
ครับ
สปอร์ตแล้วก็ดูเรียกว่าง่ายต่อการควบคุมทุกอย่างเวลาเราเอื้อมมือเนี่ยถึงตัวสวิตช์ต่างๆได้ง่ายเพราะทุกอย่างมันหันเข้าหาหน้าปัดหาคนขับทั้งหมด
อืม ครับ นี่ดีเลย
และดีไซน์ข้างในก็จะเป็นโทนสีดำ
ครับ
ดำตัดแดง trim ต่างๆเดินได้เป็นสีแดงสีแดงหมดครับและด้านบนครับด้านบนมีตัว
ครับ
moonroof moonroof กระจกมาเรียกว่ามีครบนะราคานี้คุณได้หน้าตาสวยเฉี่ยว
นี่ ครับ
option อุปกรณ์ภายในโทนดำมีให้ครบแล้วเนี่ยสปอร์ตแล้วพอเลยรุ่นนี้
นี่นะฮะ
นะ
หลายคนชอบตัวนี้เพราะว่าเป็นรถแบบราคาไม่แพงแต่ได้ทรงรถคันใหญ่
ครับ ใช่ครับพี่
นั่งสบายพื้นที่กว้างหลายคนชอบ
ใช่ครับ เพียงแต่ว่าต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกรุ่น D หรือรุ่น X
หรือจะเอารุ่นฉลองครบรอบสิบปีราคาประหยัดก็มี
สิบปีอ่า ก็ลองดูว่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่าย้ำอีกนี้ครับในรุ่น D หกแสนสองหมื่นเก้าพัน
อ่า ครับ ครับผม
และในรุ่น X หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็ต่างกันอยู่ สี่หมื่น
ครับผม
ก็เรียกว่าซิมก็ไม่มากก็ดูต่างกันในเรื่อง option ของแต่งนิดหน่อย
ใช่แล้ว
ถ้ากำลังไหวตัวท็อปก็น่าสนใจกว่านะ
น่าเลือกเลยนะครับสำหรับ
นะครับ
เอ็ม จี ห้า Pro
ครับ